หลังจากที่ผมลงคลิปรถถังแฮกเกอร์ตี้ภาคที่สองไปครับมีคอมเมนต์เข้ามา request ต่อว่าขอภาคแรกต่อเลยครับฉะนั้นขอมาแบบนี้จัดให้ครับ พาคุณผู้ชมครับย้อนกลับไปปี สองพันสิบเก้า ครับหรือว่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ไปดูฮะไฟที่สำคัญที่สุดของ รถถังจิตเมืองนนท์ครับนี่ฮะ เจ้าตัวได้สิทธิ์ขึ้นชิงแชมป์มวยไทยของรายการวันแชมเปี้ยนชิพครับกับทางด้านของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ที่เป็นเจ้าของแชมป์ครับ วันนั้นเนี่ยต่อยเมื่อวันที่สองสิงหาคมครับ ปี สองพันสิบเก้า ครับนี่ฮะเปิดตัวออกมาให้ดูแบบยาวๆแล้วแฟนๆครับ ในศึก Dawn of Hero ครับ ที่ Mall of Asia Arena ที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ครับมาเปิดตัวของรถถังมาเรียบร้อยครับ ผมชอบสมัยตอนที่รถถังเปิดตัวแรกๆมากๆครับ ใช้เพลงฮอมกฮวกครับนี่ ที่เป็นทางด้านของลำเพลินนะฮะ ที่ร้องคู่นะฮะกับทางด้านของ ตะตะกูลต่อเตะตะกูลต่อไหมนะน่าจะเป็นนั่นแหละ <laughs> เปิดมาอย่างเท่ครับตอนนั้นเนี่ยแต่ว่าตอนนี้รถถังนี่เปลี่ยนสไตล์คือเพลงเปิดตัวนี้เปลี่ยนนะแต่ผมชอบเวอร์ชันแรกๆเนี่ยเวอร์ชันนี้มากกว่าครับเปิดตัวใช้เพลงที่เข้ากับสไตล์ของตัวเองครับนี่ครับเต้นเสื่องตามสไตล์รถถังคือเขานั่นแหละพี่น้องนี่โอ้โหตึงนะตอนนั้นครับเปิดตัวแต่ว่านานหน่อยนะตอนนั้นนี่เปิดตัวที่เกือบครึ่งชั่วโมงครับแล้วจริงๆเนี่ยคลิปนี้ครับนี่ครับออกลีลาโซโล่กีตาร์โชว์ซะหน่อยครับรถถังครับเอาบานี่ฮ้อนสอนมกหวกบานี่อ่ะนี่ โคตรเท่ครับเปิดตัวนะตอนนั้นของรถถังจิตเมืองนนท์ครับเดินตามหลังมาก็ซอเอครับ แม่ยานางของค่ายจิตเมืองนนท์ครับ ตามติดตลอดนะให้กำลังใจรถถังครับ ในทุกครั้งที่ไปต่อยต่างแดนนะตอนนั้นครับ เปิดตัวมาเรียบร้อยครับคราวนี้ไปดูแชมป์เปิดตัวบ้างครับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับ นี่ฮะเปิดตัวมาแล้วครับ โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับเอาเดี๋ยวผมขออนุญาตตอบคอมเมนต์ครับมีแฟนๆบอกว่า คนอื่นลงคลิปเยอะแยะแล้วช่องนี้เพิ่งตื่นหรอครับถามหน่อยฮะเขาจะแซะประมาณว่าเอาแต่คลิปเก่าๆมาลงคนอื่นลงไปแล้วเยอะแยะนะครับทำไมเพิ่งจะเอามาลงเอาจริงผมว่า จะลงไปแล้วเยอะแยะหรือไม่ยังไงผมไม่ได้สนใจที่ประเด็นนั้นนะฮะสนใจที่ว่าเอามาลงแล้วเอามาพากเอามาใส่สไตล์การเป็นตัวเองแล้วมาลงใหม่แล้วมีคนดูหรือเปล่าอันนั้นคือประเด็นที่สำคัญนะครับแต่ถ้าเอามาลงแล้วมีคนดูก็โอเคมีกำลังใจทำคลิปต่อนะแต่ถ้าเกิดว่าเอามาลงแล้วครับไม่มีคนดูก็ต้องพิจารณานี่ฮะวิเคราะห์ต่อไปว่าควรจะทำคลิปแนวไหนประมาณนั้นนะครับผมนะก็ตอบคอนเทนต์พี่เขาหน่อยนะเอามาแซะหลายรูปแบบครับหลายวันพันเรื่องราวครับ <laughs> แล้วก็เยอะครับคอมเมนต์ฮะเนี่ยก็เรื่องส่วนสูงด้วยครับ ผมบอกว่าหนึ่งร้อยหกสิบแปดรถถังครับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับหลายคนบอกว่าดูจากสายตาไม่น่าจะแค่สองเซนนะ กับสถิติเขาให้มาแบบนั้นครับผมก็ว่าสามารถที่กระโดดขึ้นเวทีไปเอาตลับเมตรวัดได้ว่ามันเท่าใดกันแน่ฮะก็ในเมื่อเขาให้มาว่าหนึ่งร้อยหกสิบแปดกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับผมก็ต้องพูดตามนั้นครับไม่เชื่อก็ลองไปดูได้ที่เว็บไซต์เว็บไซต์ Official ของทางวันนะครับผู้ชมเอาล่ะ และสาระมามากพอแล้วฮะเราเอาที่คลิปเอาที่ไฟการชกของเราดีกว่าครับมาดูครับนี่ครับไฮไลท์ของเราครับริงเกอร์ครับ ออกสตาร์ทยกแรกครับเป็นการชิงแชมป์โลก กติกามวยไทยครับรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับรถถังผู้ท้าชิงครับต่อยมาสี่ครั้งในรายการวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ ชนะรวดครับขณะที่โจนาธานแฮกเกอร์ตี้นี่ล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะ ล่าสุดนะตอนนั้นครับที่ก่อนจะมาต่อยรถถังเนี่ยเอาชนะ สาม เอ ไก่ย่างห้าดาวมาก็ได้แชมป์มาจาก สาม เอ ครับ แล้วนี่ก็เป็นการป้องกันแชมป์ครั้งแรกครับเจอกับรถถังครับ มาดูฮะบรรยายความมันกับผมบีมรีพอร์ตคือเก่าพี่น้องครับ บรรยายภาษาอีสานผสมกับภาษากลางภาษาไทยครับ ขอบคุณทุกการเสียงตอบรับครับ คอมเมนต์เข้ามาชื่นชมบางคนก็มักครับบางคนให้กำลังใจครับอาจจะมีบางคน ที่อาจจะแนะนำมาก็ขอบคุณกันแล้วกันครับนี่ สิ่งไหนดีนำมาปรับปรุงครับสิ่งไหนที่คอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์ก็ ไม่เอามาใส่หัวจิตหัวใจครับดูมวยเพื่อความบันเทิงครับแฟนๆครับมาออกสตาร์ทยกแรกครับชิงแชมป์นี้ต่อยกันห้ายกยกละสามนาทีพักหนึ่งนาทีครับ มาดูฮะรถถังตอนนั้นยี่สิบเอ็ดปีครับเท่ากันกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับวัยยี่สิบเอ็ดปีเท่ากันเลยครับ แฮกเกอร์ตี้นี่จากสหราชอาณาจักรครับประเทศอังกฤษนะขณะที่รถถังจากพัทลุงครับแดนใต้ครับมา ยกแรกนี่รถถังก็ยังดูว่า ดูเชิงโจนาธานแฮกเกอร์ตี้อยู่ครับ แฮกเกอร์ตี้เองก็พยายามที่จะชิงเดินครับ มีจังหวะที่ออกก็ชิงออกก่อนครับขณะที่รถถังนี่ใจเย็นมากครับยกแรกครับ จับตาดูให้ดีครับ เกมคู่นี้นี่คุณภาพครับ ต่อยกันห้ายกนะฮะแล้วก็ไม่มีการน็อกเกิดขึ้นครับ รถถังขยับมาเตะขวาโดนแข้งซ้ายคืน หมัดซ้ายหมัดขวาครับโดนแข้งซ้ายทีบอีกทีครับแรกๆดูว่ายังจัดจ้านอยู่เลยครับทางด้านของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับ นี่ครับบวกกันในแข้งซ้ายครับ แหม ย้ำว่าคลิปนี้ผ่านมาหกปีแล้วครับปัจจุบันทั้งคู่นี้ยี่สิบเจ็ดปีแล้วครับคู่นี้ต่อยไว้ตั้งแต่วัยยี่สิบเอ็ดปีครับก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับหรือว่าสองพันสิบเก้าครับ หมดยกที่หนึ่งก่อนครับนี่ตอดเง้าพร้อมครับตามสไตล์รถถังต้องทุบเอิกเจ้าของครับมา ดูภาพช้าหน่อยครับยกแรกที่ ออกสตาร์ทมาเนี่ย รูปเกมเป็นอย่างไรบ้างครับก็ตามสไตล์ตามที่เห็นครับ โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ทีบก่อนครับ แหมได้จังหวะเอาเลยครับ จังหวะที่เขาทำแล้วก็มีจังหวะที่ต่อยหมัดแล้วก็ตามด้วยแข้งซ้ายเฉี่ยวๆไปครับ จีบซ้ายอีกทีครับ แหมอ่ะมาเนี่ยครับของชอบครับคุณผู้ชมครับ แต่เสียดายมากๆครับว่าปัจจุบันนี้ริงเกอร์ของวันไม่มีแล้วครับ อ่ะออกสตาร์ทยกสองมาครับ อย่าลืมครับแฟนๆท่านใดครับที่อยากจะแนะนำคลิปมวยของรายการวันครับคลิปเก่าๆฮะอยากจะ recap ให้ผมนำมา recap คู่ไหนครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับ เดี๋ยวถ้า สามารถครับก็นำมา ถือเห็นคอมเมนต์ก็จะนำมา recap ให้กับแฟนๆได้ดูครับ ในสไตล์การบรรยายของผมบีมรีพอร์ตครับ หลายคนอาจจะได้ดูทาง Official ทางวันครับหรือว่าหลายช่องก็ไปนำ recap แล้วก็สไตล์ใครสไตล์มันครับ ชอบแบบไหนก็ดูฮะ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแค่นั้นเองครับ ไม่ได้พิพากษาหรือว่าบังคับแต่อย่างใดฮะ อ่ะยกสองครับรถถังไม่ถอยบ้านครับ ขยับขยับเข้ามาบางทางจดจ้องเตะซ้าย โจนาธานแฮกเกอร์ตี้กาดซ้ายขวาครับตามสไตล์แกครับ เป็นนักชกที่ เข้าออกเร็วครับมีความคล่องตัวสูงครับ ขยับขยับเข้ามายังหาจังหวะเขาทำไม่ได้ครับรถถังครับยังครับวางแข้งขวาอีกทีบังสังบวกศอกแรกครับนี่โดนหักบิดไม่ลงครับ มีจังหวะแถมแถมเล็กน้อยครับแถมเล็กน้อยครับกรรมการต้องเตือนหน่อยฮะ <laughs> ต่างคนก็ ขอโทษซึ่งกันและกันครับ เป็นทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับขยับเข้ามาโดนแข้งซ้ายของรถถังครับ บางถังถือเทียบ กระดอนกระเด็นไปนิดนึงครับ เตะขวาหลุดครับ วางแข้งซ้าย รถถังไม่สนครับ อย่าวางแข้งซ้ายอีกทีครับบอถือครับ ยกสองอีกสามสิบวินาทีสุดท้ายครับ ก็ดูว่ายกแรกยกหนึ่งยกสองนี่เกมยังไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่ครับแต่สามสี่จับตาดูให้ดีครับแฟนๆครับ สนุกมันเร้าใจแน่นอนครับ จริงๆคลิปนี้ยาวจริงๆนะแต่ผมมา ตัดเอาช่วงสำคัญสำคัญช่วงสนุกสนุกครับมาให้ดูฮะ ที่เป็นต้นฉบับจริงๆที่ทาง วันแชมเปี้ยนชิพให้มาฮะ จะประมาณสี่สิบเอ็ดนาทีครับแต่ผมตัดเหลือประมาณนี้ฮะยี่สิบกว่านาทีครับเอาสั้นๆพอฮะ ยี่สิบ สี่สิบนาทีภาคยาวเหนื่อยครับอ่ะมาดูภาพช้ายกสองครับ ศอกซ้ายเข้ากกหูครับนี่ครับเกือบร่วงครับมันศอกคล้ายๆกับเหมือนกับของ ซุปเปอร์เล็กครับแต่ตอนนี้ฮะสั้นหรือยาวครับ แหม น่ารักแพ็คคู่เลยครับอยากจุดเวลาที่ตรงนี้ว่าอย่างนั้นครับมายกสามครับ จับตาดูให้ดีฮะยกสามยกสี่นี่เดือดมากๆครับ เกมมันเริ่มมันเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆครับ อ่ะรถถังขยับมาเตะขวาก่อนแล้วก็โดนแข้งซ้ายคืนครับ ขยับขยับเข้ามาโดนถีบซ้ายครับ รถถังเตะซ้ายโดนแข้งซ้ายแฮกเกอร์ตี้คืนครับหมัดขวาหมัดขวาคืนแล้วต้องแข้งซ้ายครับนี่รถถังต้องแบบนี้ครับต้องปลุกตัวเองหน่อยครับเกมมันยังไม่เดือดพอครับ ตบบังแต่เจ้าของให้ตื่นสะก้อนเอาบังมานี่ตบกกหูตื่นแล้วมันเอาให้จังๆตีเข้าซ้ายไป แฮกเกอร์ตี้พยายามจะรวบไว้ครับ ดูว่าในนี่รถถังจะ ทำได้ดีกว่าครับ มายกหนึ่งยกสองแฮกเกอร์ตี้เดินครับยกสามนี่เป็นของรถถังบ้างครับ เป็นผู้ท้าชิงครับ ก็จะต้องลงทุนหน่อยฮะ หมัดขวาครับมาบวกมาแลกกันครับอาจจะเสียเปรียบเรื่องของรูปร่างครับส่วนสูงครับ แต่เรื่องของ มวลกล้ามเนื้อเนี่ยสัดส่วน เรื่องของความอ่า ภาบาเจียดครับรวมครับดูว่าไม่ได้บางเท่าไหร่ครับไม่ได้เสียเปรียบเรื่องของความหนาครับ เสียเปรียบเรื่องของความสูงครับ มาครับเกมมันเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆครับ รถถังขยับขยับเข้าไปบอกสบายๆครับ ต่อยมาไม่หนักตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าหมัดแฮกเกอร์ตี้เนี่ยไม่ค่อยจะมีผลเท่าไหร่ครับนี่ครับโดนแล้วครับ เออมารถถังครับ พอต่อยได้ก็ชักเริ่มมั่นใจครับ ขยับขยับเดินเข้าไปครับรถถังบอกขบอนหมัดซ้ายโดนเอา เอาจังๆบังถังครับนี่เป็นครั้งแรกครับที่ได้สิทธิ์ในการชิงแชมป์ครับ ต่อยมานี่เป็นไฟที่ห้าของรายการวันครับสี่ครั้งชนะรวดครับล่าสุดก็ชนะซกทีมาครับไฟที่ผมลงไปก่อนหน้าครับ และไฟที่ห้าได้สิทธิ์ในการชิงแชมป์ครับ ขณะที่โจนาธานแฮกเกอร์ตี้เองก็เพิ่งจะได้แชมป์มาหมาดๆจาก สาม เอ ไก่ย่างห้าดาวโอ้โหเดือดจริงๆครับ นี่ฮะ The Iron Man ครับ รถถังครับประเภทที่ ยิ่งเดินและทำและยิ่งคึกครับ ขยับขยับเข้าไปบางฐานเตะขวาครับเฉียวเฉียวครับเตะซ้ายก็ยังเบาๆครับเปาะแปะครับแต่โจนาธานแฮกเกอร์ตี้เตะหลุยโดนแข้งขวารถถังครับเอา ยังจ้องจ้องต่อยซ้ายต่อยขวาลำตัวหมัดศอกอีกทีสับศอกซ้ายไปเอาดู เริ่มโดนแล้วดิ นี่โอ้ยถอดทีมรถนะอื้อ รุดดูไรก็ได้ นี่ครับโดนศอกครับรถถังจับไหนได้หักเทลงไปครับ โอ้โหเกมเริ่มเดือดนะคุณผู้ชมครับ มาดูว่า จะมีนับมีน็อกเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ ช่วงปลายยกที่สามครับ ยกนี้นี่แน่นอนฮะดูตามสายตาคุณผู้ชมให้คะแนนไปด้วยครับ ยกหนึ่งสองนี้ใกล้เคียงครับยกสามในดูว่ารถถังทำได้ชัดเจนกว่าแน่นอนครับ เป็นฝ่ายเปิดเกมด้านแข้งขวาครับ อยากพยายามว่าโดนแข้งซ้ายของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้บ้างครับแต่รถถังนี้ไม่สนครับ อยากไปเตะขวาแล้วก็มัดซ้ายครับ วางแข้งขวาจับได้แล้วเกี่ยวล้มลงไปครับ หมดยกที่สามครับปีนเชือกมาในบางครั้งนี่ตามสไตล์ครับเช็คเรตติ้งครับ ภาพช้าดูครับ แกโดนลำตัวแล้วมีอาการครับ ทางด้านของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับแล้วก็หมัดขวาครับทื่นเข้ากกหูนี่ แม่สิบ่หูมิงเพิ่นบอก นี่ครับบวกกันครับนี่ครับ ซ้ายหรือขวาคุณผู้ชมครับชี้มาด้วยครับอ่ะซ้ายผมยาวว่าอย่างนั้นครับ อ่ะมาฮะยกสี่ครับคุณผู้ชมครับ ควรจะจับตาดูให้ดีฮะในยกสี่มีเซอร์ไพรส์ครับ มีนับเกิดขึ้นครับใครจะได้อ่ะจับตาดูให้ดีครับ เกมเปลี่ยนด้วยฮะที่ยกนี้ฮะ ตัวถังเดินเร็วขึ้นครับ ขยับขยับมาโดนแข้งซ้ายครับ เตะขวาล่าง นี่จังหวะต่อยหรือเปล่าครับยังหาช่องอยู่ฮะ รถถังขยับไปเตะขวาไปเปาะหนึ่งครับ เกมมันเริ่มเดือดเอาหมัดซ้ายขวาครับแหมดูว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้พอโดนแล้วซึมเหมือนกันโดนหมัดซ้ายมาครับ เอามาบวกศอกครับเบาโดนครับ มาดิครับมาดิครับนี่ฮาวได้เพิ่นน่ะชนะ สาม เอ มาเพิ่นมั่นใจซะดิ เออได้โอกาสป้องกันแชมป์เทื่อแรกครับเจอกับรถถังครับ นี่รถถังเองก็ได้สิทธิ์ในการชิงแชมป์ครั้งแรกครับ ในศึก Dawn of Hero ฮะที่บอกไปครับปี สองพันสิบเก้า ครับตอนนั้นครับ ที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์เอาถือแล้วบาดนี้เอาอืมเริ่มไม่ดีครับพอโดนท้องแต่ละทีนี่ตัวงอเหมือนกุ้งแล้วครับ ครับจังหวะนี้ขยับมามัดซ้ายครับ รถถัง เริ่มเดินเกมเดินเครื่องเต็มสูบครับ ที่โจนาธานแฮกเกอร์ตี้เองก็พยายามที่จะประคับประคองตัวครับโดนบ่อยๆแบบนี้ก็ร่วงเลยครับแม่ เอาสิครับลุกได้ไหมฮะอ้าวมาครับ โดนไปแล้วหนึ่งนับครับทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับ เดือดเดือดครับเดือดเดือดครับ ดูครับรถถังปิดเกมได้ไม่ได้ครับเอามาครับ ใครที่ดูภาคสองไปแล้วนี่ภาคสองมีการน็อกเอายกสามครับนี่ภาคแรกครับ จริงๆผมน่าจะทำคลิปภาคแรกก่อนนะไม่เป็นไรครับแฟนๆขอภาคสองมาก่อนก็ผมก็ทำภาคสองก่อนครับในเมื่อขอภาคสองไปแล้วก็มาขอภาคแรกอ่ะไม่เป็นไรครับดู สลับกันไปครับ ไอ้ที่ยังไม่ดูภาคสองแล้วเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไปใต้คลิปอ่าโอ้ come on นะครับ ถึกนับแต่มันเลียนกุงจึงกุงจึงหนีครับ ไปยังไม่ได้ดูภาคที่สองผมแปะไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ไปดูได้ฮะลงไปแล้วเรียบร้อยครับนี่ภาคแรกครับเจอกันครับ วางแข้งซ้ายครับ แหมดูพอโดนแล้วแกแกเหมือนกับยัง ถอย หนีตลอดเลยครับทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับ ดูว่าตัวเองเสียเปรียบแต่ไม่ได้เร่งเกมครับ ขณะที่รถถังเองก็พยายามที่จะเร่งปิดเกมให้ได้ครับเนี่ย เขาทางบอก come on come on come on ครับนี่ฮะ นี่ครับ ชิงแชมป์ต้องต่อยกันหน่อยว่าอย่างนั้นครับภาษากายครับนี่ ยั่วยั่วเอาบางถังยั่วแล้วเอาดู แลบดินใส่เมื่อกี้นี่เอาจังๆบางถังอืมขยับขยับขยับเอาครับหนีได้โอ้ถีบครับแต่บางทีพอพอเดินมันแบบเหมือนจะ ติดตัวยากครับเพราะเนี่ยฮะ เจ้าตัวหนีตลอดเลยรถถังถึงกับแบบอารมณ์เสียฮะ พอจะต่อยทีแกก็ footwork หนีก็วิ่งกระดนกระเด็นกระดอนครับ หมดยกที่สี่ครับ ยังมีสปิริตครับมาดูภาพช้าครับว่าโดนแบบไหนอย่างไรครับ ในช่วงยกสี่ฮะ นี่เป็นจังหวะที่ หมัดซ้ายขึ้นบนนะครับแล้วก็หมัดขวาครับทุบเข้ากกหูฝั่งซ้ายของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับ ร่วงลงไปโดนนับแปดยกสี่ครับ นี่โอ้มันถักถากเบ้าตาซ้ายครับ แม่อ่ะมาครับยกห้าครับโอ้โห จั่วเลยพี่น้องเอ้ยเอา เสร็จเลือกดังจังหวะกันพี่น้องเลือดดังเฮีย <laughs> มายกห้าสุดท้ายครับ สถานการณ์ตอนนี้ดูว่ารถถังได้เปรียบพอสมควรครับ แต่ยังเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเหมือนเดิมครับทางด้านของรถถังครับ แฮกเกอร์ตี้เองเนี่ยดูแกแกตกเป็นรองแต่แกต่อยมันแกเป็นต่อฮะ นะ แกไม่ให้เดินเลยครับเดินแค่สองยกแรกครับ ยกสี่โดนนับยกห้าก็ยังมาถอยอีกทีก็มา นี่เอ้าโชว์เลยนี่ <laughs> สบายสบายครับรถถังบอกครับ ตามสไตล์รถถังครับ entertain เก่งอยู่แล้วครับ แฮกเกอร์ตี้ยังยังยึกยึกยักยักครับแต่รถถังเองก็ มีจังหวะเตะล้มเลยครับ แม่ไม่รู้ว่าแกคิดอะไรอยู่ฮะ ตัวเองเสียนับแต่ว่าเหมือนต่อยเหมือนตัวเองได้เปรียบครับ หรือเขาจะมั่นใจว่าสองยกแรกเนี่ยเขาชนะนะครับ แต่ถ้าดูแบบนั้นเนี่ย มันก็ต้องตัดสินที่ยกห้าเพราะรถถังชนะยกสามอยู่แล้วนะตามสายตาและยกสี่มาได้นับด้วยเนี่ย ยังไงยังไงครับจะต้องเปิดเกมแต่แฮกเกอร์ตี้แก นั่นแหละฮะประคับประคองตัวครับ ก็ดูแล้วมันจะค่อนข้างอึดอัดนิดนึงครับ พอไม่ค่อยบวกมาเท่าแรกเท่าไหร่ท่านั้นโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ขณะที่รถถังเองก็ เดินติดตัวเนี่ยลำบากครับ เพราะแกช่วงยาวครับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้โอ้มือมือจกตากัน แม่ครับ ช่วงท้ายๆไปปลายครับยกห้าครับ เป็นไฟสำคัญอย่างที่บอกไปครับ จุดเริ่มต้นของแชมป์โลกมาจากไฟนี้ครับของรถถังครับ เป็นไฟแรกที่ได้สิทธิ์ได้โอกาสครับ โอ้ครับดูครับน้ำใจนักกีฬาครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆครับรถถังอ่ะสามสิบวินาทีสุดท้ายครับยกที่ห้าครับ ดูภาพรวมก็ยังดูว่ารถถังเนี่ยดีกว่าครับ แต่โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ก็ ไม่รู้คิดอะไรอยู่ฮะแฟนๆครับ เริ่มผ่อนเกมแล้วครับรถถังครับ สิบวินาทีสุดท้ายครับ แข้งซ้ายเตะได้หนึ่งทีครับ ดูดูเหมือนแกมั่นใจนะทางด้านของโจนาธานแฮ็กเกอร์ตี้ครับนี่ฮะ อุ้มซะเลยครับอุ้มขึ้นไปทรง <laughs> แหมหอมแก้มกันด้วยครับ ทั้งคนก็ทั้งคู่ก็ต่างมั่นใจทั้งคู่ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวรอดูผลการตัดสินครับนี่ฮะซอเอขึ้นมาแล้วครับ แต่งตัวก็ สดใสน่ารักครับตอนนั้นครับ ซอเอครับดูแล้วก็ไม่ค่อยต่างกับทางด้านของ ริงเกอร์เลยครับเอาจริงมายืนรวมกันก็ก็ได้เลยนะฮะแต่ใส่ชุดดำหน่อยเนี่ยซอเอก็เกงขาสั้นเหมือนกันด้วยครับ อ่ะเช็คเรตติ้งครับ เดี๋ยวดูภาพรวมๆครับสาวๆจะมีช็อตที่ผมตัดมาอยู่ฮะเป็น รวมสาวๆห้าคนนี่ครับ ยืนประกบบอสชาตรีครับอยู่ด้านข้างบอสชาตรีก็เป็นผู้บริหารระดับสูงครับ คุณหัวฟังเตครับ
Ladies and gentlemen, after five rounds of battle, we turn now to the judges' scorecards.
อ่ะมาดู การประกาศอย่างเป็นทางการครับ ดูไอ้โจนาธานแฮกเกอร์ตี้เองก็เหมือนแกก็ยังมั่นใจนะฮะ
All three judges have scored this contest in favor of your winner
ชูมือด้วยครับ คะแนนเอกฉันท์สามเสียงครับ มาลุ้นกันครับ
by unanimous decision.
มาลุ้น moment ที่แฮกเกอร์ตี้พอตัวเองแพ้จะเป็นอย่างไรครับ
And new one
Rodtang Jitmuangnon ครับ
Muay Thai
เป็นช่วงจังหวะที่
World Champion,
แม่ feel ที่ เจ้าตัวก็
Rodtang
ถึงกับหลั่งน้ำตาครับผู้ชมครับ
Jitmuangnon.
เป็นไฟที่ต่อยชิงแชมป์ครั้งแรกแล้วก็คว้าแชมป์โลกวันมวยไทยได้สำเร็จครับ นี่ฮะ ประกบกับ ผู้บริหารระดับสูงครับคุณหัวฟังเตครับของทางรายการวันฮะ พร้อมกับสาวๆอีกห้าคนครับ แฮ่ จั่วเสียเหลือเกินครับ หุ่นดีทั้งนั้นฮะเสียดายครับปัจจุบันนี่ไม่มีแล้วครับทางด้านริงเกอร์ครับ ก็ได้แต่ดูคลิปเก่าๆหลังๆประมาณนี้ฮะนำมาให้คุณผู้ชมครับได้ นี่ครับ อุ้มซะเลยครับโอ้โห ก็แสดงความยินดีด้วยครับอ่าเดี๋ยวช่วง ท้ายๆครับเดี๋ยวผมจะปล่อยในช่วงของคลิปช่วงสัมภาษณ์ของรถถังทิ้งท้ายไว้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับติดตามคลิปนะฮะในส่วนของการ recap มันๆแบบนี้ได้ใหม่นะฮะกับผมบีมรีพอร์ตครับนำมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำอย่าลืมนะครับใครอยากดูคลิปไหนของรายการวันครับ นำมา recap ให้ได้นะฮะเดี๋ยวคอมเมนต์ครับไปใต้คลิปคลิปนี้ไว้ได้เลยนะครับผมบีมรีพอร์ตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวทิ้งท้ายที่บทสัมภาษณ์ของรถถังครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Manila, I am here with the new One Super Series Flyweight Muay Thai World Champion, Rodtang Jitmuangnon!
Rodtang, it was an amazing performance. You have been through so much in your life, over three hundred professional matches. The hardship, the work, the discipline all culminates in this moment right now. How do you feel, my friend?
ก็รู้สึกดีใจมากครับ ก็นักมวยหลาย ๆ คนนะครับ ที่ตั้งใจฝึกฝนและซ้อมหวังว่าอยากจะเป็นแชมป์ระดับระดับโลกนะครับ ก็ดีใจมากครับ วันนี้ก็ผมทำความสำเร็จแล้วครับ
Okay. Uh, today, I am very happy. I am very glad of my performance. Um, as one of my life, this is this is to, to fight in the world title champion is something that every athlete dreams of. And today, I made it.
Yes, you did. An absolutely tremendous performance. What do you want to say to the people of Thailand about your victory and what this means to you?
ก็ขอบคุณแฟนมวยชาวไทยทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผม ก็สองเดือนสามเดือนกว่า ผมก็ไม่ได้ชกครับ เพื่อวันนี้โดยเฉพาะครับ ผมก็ทำความสำเร็จเอาแชมป์กลับประเทศไทยได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับ
To all of my fans, uh, my family, my supporters in Thailand, I try to train more harder than ever just for today only. In within two, three months later, um, I will keep training hard. Thank you, thank you for your support.
We look forward to it. Manila, show your love to the new One Super Series Flyweight Muay Thai World Champion, Rodtang, the Iron Man Jitmuangnon.